ครับ ผมนายสถิตย์ อุดมพร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาวง อำเภอปัว จังหวัดน่าน ครับ ชีวิตคนเรามีต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกัน เราอย่าเพิ่งท้อ ณ วันนั้นผมเคยเป็นนักการภารโรง วันนี้ผมสามารถทำได้ ผมเชื่อว่าทุกคนมีพลัง มีความฝัน ขอให้ทุกคนจงสู้ต่อไปครับ
อยากให้ผอเล่าให้ฟังว่าทำไมจากภารโรงแล้วก้าวขึ้นมาเป็นผอได้ยังไงคะมีเทคนิคอะไรยังไงคะ
ครับชีวิตนักการภารโรงของผมก็เริ่มมาจากตอนที่จบม.6 นะครับ แล้วก็ เป็นนักการภารโรง
ที่ไหนคะ
ที่โรงเรียนบ้านปงสนุกอำเภอปัวจังหวัดน่านครับ และหลังจากนั้นก็ได้เริ่มเรียนในระดับปริญญาตรี ซึ่งใช้เวลาเรียนจริงๆก็ 4 ปีครับ และหลังจากนั้นก็ไปสอบบรรจุที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งครูอาจารย์หนึ่งระดับ 3และหลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาที่จังหวัดน่าน แล้วก็มีการสอบเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ จากครูผู้สอนมาเป็นผู้บริหารโรงเรียนในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนครับ
การที่มาถึงจุดนี้ได้ผอมีแรงบันดาลใจยังไงคะเริ่มจากที่บ้านมีฐานะยากจนมาก่อนใช่ไหมคะ
ครับ ก็ในชีวิตของเรานะครับ เราอาจจะไม่มีความพร้อมในบางเรื่อง แต่เรามีความตั้งใจ เรามีความพยายาม
มีความฝัน
มีความฝันด้วยนะครับ ที่เป็นแรงจูงใจที่เราสามารถที่จะก้าวมาสู่จุดที่เราฝันได้นะครับ
ก็คือว่าอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิต
ครับ
เพราะการเป็นผอไม่ได้ง่ายนะคะ
ครับครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการประสบความสำเร็จนะครับ ตามที่เราได้ตั้งเป้าไว้นะครับ
ทีนี้จะแนะนำคนอื่นยังไงคะว่าจะสำเร็จได้อย่างเราที่ต้องมีอะไรบ้างคะ
ครับแต่ละคนก็มีพื้นฐานชีวิตที่แตกต่างกัน เหมือนที่ผมกล่าวไปก็คือต้นทุนชีวิตของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน แต่ขณะเดียวกันเรามีความฝัน แล้วก็มีแรงบันดาลใจต่างๆ ตลอดจนมีการได้รับการส่งเสริมจากคนรอบข้าง เราก็ถือว่าเรามีต้นทุนที่เพิ่มขึ้น
ใช้เวลากี่ปีคะจากภารโรงมาขึ้นเป็นผอเนี่ยค่ะ
จากภารโรงมาเป็นครูก็ใช้เวลาอยู่ 7 ปีครับรวม เพราะว่าผมใช้เวลาที่เป็นนักการภารโรงนั้นในการเรียนปริญญาตรีด้วยนะครับ ก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็ใช้เวลาผ่านมาก็นานพอสมควรนะครับ